เอาละครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับอยู่กับผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับผมก็วันนี้เราอยู่กับปืน AUG A3 นะครับแล้วก็เราอยู่กันในลายในตำนานนะครับผมนั่นก็คือ GSL 2014 นะครับลายขาวแดงนะครับที่ใครๆก็ต้องรู้จักนะครับก็เป็นลายในตำนานอีกลายหนึ่งที่ เป็นช่วงกระแสที่แบบเกมมันดังบูมมากๆนะครับอย่างงานเกม GSL 2014 หลายคนอาจจะรู้จักเกม Point Blank จากงานเกมนี้ก็เป็นได้เพราะว่าช่วงนั้นอ่ะมันยิ่งใหญ่มากๆมันไม่ได้เหมือนทุกวันนี้ทุกวันนี้เกมมันก็ตอบตามภาษามันนะเกมเหมือนคนเราอ่ะมีขึ้นมีลงเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมเนาะซึ่งยุคนั้นก็ขาวแดงนี่เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับผมเนาะมีคนโปรโมทเยอะแยะก็อย่างเฟสเฟ่เนาะแกก็โปรโมทเล่นลายแดงขาวแดงไปอะไรเงี้ยก็ถือว่าสุดยอดนะครับสำหรับลาย GSL 2014 นะครับอาร์คลายขาวแดงนี่ก็เป็นอาร์คอีกหนึ่งตัวที่ผม ชื่นชอบมากนะครับวันนี้เราก็จะเปิดอาร์คตัวนี้จริงๆเปิดแล้วล่ะ <laughs> เราจะเอาไปเล่นรำลึกความหลังกันสักหน่อยละกันนะครับว่าลายเนี้ยมันเคยยิ่งใหญ่มาก่อนนะครับแล้วทุกวันนี้ก็ยังเป็นลายที่ เขาเรียกว่าอะไรที่มัน ลายที่เป็นลายที่ผมชอบละกันเป็นลายที่ผมโอเคที่สุดลายที่ผมชื่นชอบที่สุดแล้วท่านผู้ชมล่ะครับชอบอาร์คลายไหนมีลายไหนอยู่ในใจบ้างนะครับผมเม้นบอกด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับผมเนาะ เอาละครับผมก็มันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะลายขาวแดงก็คืออาร์คแบบธรรมดาธรรมดาตามสไตล์ Point Blank สมัยเก่าเนี่ยมันจะมีแค่ลายจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเยอะครับจะไม่มีเอฟเฟกต์เลยนะครับซึ่งยุคปัจจุบันนี้ก็ ขาวแดงนานๆทีจะมาขายนะครับนานๆทีจะมาขายนะมีหน้ากากด้วยนะผมมีป่าวะเหมือนผมจะมีนะ หรือว่าไม่มีวะ <laughs> มีป่าวะเหมือนผมมีหรือไม่อ๋อโอเคผมไม่มีโอเคผมขอโทษ ผมมีแต่GRS 2แล้วก็ GSL 2013 ลายดำดำแดงดำแดงโอเคมีประมาณนี้โอเคผมไม่มีหน้ากากนะครับผมเนาะ ไปครับเดี๋ยวผมก็อาร์คนี่มันก็เล่นได้ลั่น4ลั่น4ลั่น4กับคุม4ก็แล้วแต่นะคนอาจจะเล่นลั่น2ลั่น3อันนี้แล้วแต่ส่วนตัวแล้วแต่ความชอบส่วนตัวผมจะเล่นลั่น4นะครับผมเนาะโอเคครับเราไปเล่นกันดีกว่าครับผมไป เอาละครับเราเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ก็คืออัคลายขาวแดงนะครับเป็นลาย ที่สวยมากในยุคนั้นนะครับผมเนาะขาวแดงใครเห็นก็ชอบนะ ใครเห็นก็คือชอบนะครับไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับไม่มีเอฟเฟกต์อะไรไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยคือเดิมๆแบบเดิมๆเลยนะครับผมเนาะ อันนี้เล่นลั่น4นะ โอ้ยจะโดนระเบิด สมัยนั้นเป็นอะไรที่ฮือฮามากนะครับสำหรับลายขาวแดงขึ้นไงวะ ตกใจหมด ช่วงนั้นก็เป็นอะไรที่สุดยอดนะใครก็ยกย่องว่าลายเนี่ยเป็นลายที่สวยนะ สวย หลายคนชอบส่วนตัวผมก็ชอบนะชอบลายขาวแดงชอบ ใครที่ไม่ชอบเอฟเฟกต์เยอะๆนะก็ลาย GRS 2014 ก็เป็นอีกหนึ่งลายที่เหมาะสมนะครับ เพราะว่าลายมันไม่เยอะมันไม่บางตาใครที่ไม่ได้ชอบลาย เรียบร้อยแตกรู โอ้โหแตก ระเบิดไป สองนัดว่ะ เติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อน ข้างหน้าเราจะมาแล้ว โอ้โหเกือบโดนระเบิด ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก เฮ้ยเอามาตอนไหนวะ โอ้โหกระสุนหมดพอดี เดี๋ยวเพิ่งมานะใส่กระสุนอยู่ ระเบิดไประเบิดไป โอ้โดนลาดโดนลาด โอ้ยโดนอยู่ โอ้ยกระสุนหมด ออกมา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 ให้รอบนึงรออยู่รออยู่ ออกมาเร็วออกมาเร็วออกมาเร็วเร็ว ไม่ออกมาว่ะเหลือกระจึงนึงยิงไม่โดน เติมเลือดก่อนเติมเลือดโอเคเรียบร้อยแอซิดตายไปแล้ว อ้าวโดนอยู่แล้ววะ อันนี้ผมยิงค้างเลยนะยิงค้างแล้วลากเอา ผมไม่ค่อยได้คลิกคำย้ำๆเท่าไหร่นะ อันนี้เล่นเซิร์ฟไก่นะก็เลยยิงได้เผื่อใครเฮ้ยพี่เล่นโหดจังไม่อันนี้ผมเล่นเซิร์ฟไก่ <laughs> ถ้าถามว่าทำไมเอาอาร์คมาเล่นเซิร์ฟนี้ถ้าไปเล่นเซิร์ฟ2.15มันยิงใครไม่ได้ฝีมือผมไม่ถึง ต้องมาเล่นเซิร์ฟไก่นี่แหละ <laughs> ถ้ายุคนี้เอาอาร์คไปยิงอ่ะมันสู้ SS3 T77 ไม่ได้ยุคนี้นะยุคนี้นะ แต่มันก็อยู่ที่ฝีมือไงแต่ฝีมือผมมันไม่ถึงไงผมก็เลยต้องมาเล่นเซิร์ฟนี้นะ อันนี้พูดกันตรงๆนะครับเราไม่มีอะไรปิดบังนะครับ อุ๊ย ขาวแดงโอ้ย <laughs> ยิงไม่โดนหัวผมอยากให้เขาเอาลาย GSL มารีใหม่จังเลยอะ <laughs> เพิ่มเอฟเฟกต์ก็ได้นะเพิ่มเอฟเฟกต์ก็ได้อยากให้มันรีใหม่มากเลย เอาโดนเปล่าระเบิดอะรอดเปล่าเอารอดเอ้าไม่รอดว่ะ โอ้โหยิงไม่โดนโถ่เอ้ยสามคนอีกสามคนอีกสามคน คนหนึ่งคนหนึ่ง โอ้ยกระสุนหมดโถเอ้ยเพื่อนอีกคนหนึ่งเพื่อนอีกคนหนึ่ง โอ้โหยิงไม่โดน มาเรามาต่อกันเลยมาเสียท่ารอบที่แล้วเสียท่าโดนสไนยิงนะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไป ระเบิดไปโดนโดนไม่ตาย โอ้โห แอดซิดรัวๆว่ะ อุ้ยเอ้า โดนทั้งแฟดโดนทั้งอะไรเนี่ย ระเบิดไป ระเบิดไป โดนไหม ไม่โดนว่ะเพื่อน ตรงนี้มีคนหนึ่ง ออกมาโดนหัวพอดีว่ะ <laughs> เขาไม่เปิดคุกนะ โอ้ย ลากเมาไม่ทัน ไประเบิดไป โอ้โหหัวพอดีว่ะเข้าหัวพอดีเลย
Headshot. Bomb has been planted.
อันนี้ถ้าไปเล่นเซิร์ฟ2นะไม่ได้กินนะหมายถึงผมอะไม่ได้กิน เซิร์ฟ2เขามีแต่มหาเทพไงแล้วเราปืนอาร์คปืนเก่าอ่ะมันต้องอาศัยความสามารถในการเล่นอย่างมากนะ เจอ S3 นี่ก็น็อกแล้วอาร์คผมอะ สำหรับผมนะ ยิงไม่โดนกูเจริญเลยยิงไม่โดน แต่ยิงโดนก็เท่ไปแล้วเนี่ย ยิงไม่โดนเอ้ย
Bomb defused. Blue team win.
ก็ดูดิเล่นกับยศน้อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย